ดีใจด้วย วันนี้เงินเข้าแล้วนะ รีบเช็คด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก็มาตามนัดแล้วนะคะสำหรับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดจำนวน 600 บาทนะคะ ตามที่โครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะคะ ซึ่งก็ถือเป็นหนึ่งในมาตรการช่วยเหลือเยียวยาผู้ที่มีรายได้น้อยที่มีบุตรนะคะ ด้วยการอุดหนุนเงินสำหรับเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดจนถึง 6 ขวบนะคะ ก็จะได้เดือนละ 600 บาทนะคะ โดยมีกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือว่าพม.เป็นแม่งานนะคะสำหรับการจ่ายเงินอุดหนุนบุตรในงวดเดือนสิงหาคม 2563 นี้นะคะ ตามที่กรมบัญชีกลางได้กำหนดปฏิทินการจ่ายเงินเพื่อการอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด ว่าจะทำการจ่ายเงินในวันจันทร์ที่ 10 สิงหาคม 2563 นี้นะคะ ล่าสุดนะคะทาง Facebook ทางการของโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะคะ โดยศูนย์ปฏิบัติการโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด กรมกิจการเด็กและเยาวชน ก็ได้แจ้งยืนยันการจ่ายเงินอย่างเป็นทางการนะคะว่า วันนี้นะคะวันที่ 10 สิงหาคม 2563 ก็จะมีการโอนเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดให้ตามเดิมนะคะ พร้อมทั้งได้อัปเดตรายละเอียดการจ่ายเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดประจำเดือนสิงหาคม 2563 โดยจะทำการเบิกจ่ายให้กับผู้มีสิทธิ์ก็จะซึ่งประกอบไปด้วยดังนี้นะคะ 1 นะคะผู้มีสิทธิ์รับเงินอุดหนุนรายเดิมนะคะ แล้วก็ 2 ผู้มีสิทธิ์รายใหม่ที่ผ่านการพิจารณา ซึ่งจะต้องเป็นผู้ที่มีรายชื่อแล้วก็ข้อมูลสมบูรณ์นะคะ ในระบบฐานข้อมูลของโครงการเงินอุดหนุนภายในวันที่ 25 กรกฎาคม 2563 นะคะ โดยผู้มีสิทธิ์ทั้งรายเก่าแล้วก็รายใหม่นะคะ ก็จะได้รับเงินอุดหนุนตรงงวดนะคะจำนวน 600 บาทนะคะ ซึ่งก็จะทำการโอนเงินให้ในวันนี้นะคะ ก็คือวันที่ 10 สิงหาคม 2563 นะคะ ผ่านบัญชีพร้อมเพย์แล้วก็บัญชีธนาคารทั่วไปที่ผู้ปกครองได้ทำการให้ข้อมูลไว้นะคะ ซึ่งก็ขอแสดงความยินดีกับพ่อแม่ทุกๆคนด้วยนะคะ ที่ในวันนี้นะคะวันที่ 10 สิงหาคม 2563 นะคะ เงินอุดหนุนบุตรแรกเกิดจำนวน 600 บาทก็ได้ทำการโอนเข้าบัญชีแล้วนะคะ พ่อแม่พี่น้องคนไหนนะคะ ก็อย่าลืมรีบไปเช็คสิทธิ์ของตัวเองด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ